สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับจอยมันตราจากบ้านมันตรานะคะ วันนี้จากที่ติดค้างกันในคลิปเก่านะคะ จอยตั้งใจว่าจะมา ทำบทขอขมากรรม แล้วก็อธิษฐานจิตเพื่อถอดถอนวิถีกรรมเก่าให้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปไปครั้งที่แล้วนะ ก็มีคนติดต่อเข้ามาเรื่องบทอธิษฐานหลายหลายท่านมากๆเลย ตอนนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วบทอธิษฐานขอขมากรรมเนี่ยมีเยอะมากเลยใน Google นะคะ ทุกท่านสามารถไปเซิร์ชหาดูได้ เพียงแต่ว่าบทนี้ที่จะนำมาฝากกันน่ะเป็นบทที่จอยทำได้ตัวเองแล้วก็ได้ผล พอได้ผลเสร็จก็เลย เห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วที่สำคัญคือเป็นบทสั้นๆ แต่เป็นการอธิษฐานจิต ถอดถอนถึงเนื้อคู่และคำสาปแช่งในอดีตชาติ คนเราเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายภูมิหลายชาตินะคะ เป็นไปได้ที่เราจะติดกรรมในอดีต และเป็นติดกรรมในการให้สัจจะสัญญาในอดีตมา ดังนั้นพอเราติดมาในอดีตอาจจะสัญญามีคู่มาหรือติดคำพูดคำอาฆาตคำสาปแช่งมาตั้งแต่อดีต มันก็เลยส่งผลให้รับในวิถีกรรมในปัจจุบันทำให้มีปัญหาติดขัดในชีวิตหลายๆอย่างนะคะ วันนี้เราก็จะมา อธิษฐานจิตขอขมากรรมไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของการขอขมากรรมและอธิษฐานจิตนี้นะคะ จอยจะทำเป็นคลิปพูดไปเลยนะคะ เพื่อที่บางท่านเนี่ยจะเปิดและอธิษฐานจิตขอขมากรรมไปพร้อมๆกัน จะได้ไม่ต้องอ่านไปแล้วก็สวดไป ให้ตั้งจิตนะคะจากคำพูดแล้วก็ค่อยๆน้อมคำพูดนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราได้เป็นคนพูดขอขมากรรมด้วยตัวเราเองนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะทำการขอขมากรรม เดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่าการขอขมากรรมนั้นทำได้ในหลายสถานที่นะคะ ง่ายสุดก็คือทำในบ้านของเราเอง จะเป็นก่อนนอนที่สวดมนต์ก่อนนอนตอนกลางคืนนะคะ หรือจะไปขอขมากรรมที่หน้าพระประธานใหญ่ในโบสถ์ แต่ถ้าหากแนะนำอยากให้ผลแห่งการขอขมากรรมนี้สำเร็จผลได้โดยไวโดยเร็วพลัน แนะนำให้ไปที่โบสถ์ในทุกๆวันพระให้ติดกันสัก9ครั้ง นั่นแปลว่าใน9ครั้งนั้นของทุกๆพระนั้นคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นมากที่คุณจะขออโหสิกรรม ไปถึงก็คือซื้อดอกไม้ธูปเทียนจุดธูปบูชาไหว้พระตามปกตินะคะ แล้วก็อธิษฐานจิต ขอขมากรรมไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหากท่านใดไม่สะดวกที่จะไปที่วัด ก็ขอให้อธิษฐานจิตหน้าพระในห้องพระที่บ้านเราตอนสวดมนต์ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีอานิสงส์ไม่แตกต่างกันมาก ต่างกันในรูปแบบของพลังงานเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องของกระแสทางจิตหากมีความตั้งมั่นแล้วไม่ต่างกัน ขอให้ตั้งมั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งจิตกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปราทัง ขมัทเมภันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง ทปราทัง ขมัทเมภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต หากข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา หรือใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จวบจนถึงปัจจุบันนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด จงมีความสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด หากแม้นมีผู้ใดก่อกรรมสร้างเวรแก่ข้าพเจ้า ไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนคำพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด ได้หลุดพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นจากนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ และหลังจากอธิษฐานขอขมากรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้ตั้งมั่น ตั้งจิตทำสมาธิอยู่ในอาการสงบอย่างน้อย 3-5 นาที หรือแม้หากอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหรือในห้องพระ จะทำยาวนานนั่งไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เป็นการภาวนาบริกรรมทางจิต และเมื่อคุณจะออกจากสมาธิก่อนถอนสมาธิก็ให้แผ่เมตตาให้กับผู้ที่ติดตามในอดีตชาติ จะเป็นเจ้าบุญในคุณเจ้ากรรมนายเวร คู่ที่ผูกพันกันมาและมีคำอธิษฐานจิตมาด้วยกัน ตลอดจนผู้ที่สาปแช่งคำอาฆาตความพยาบาทใดๆ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แล้วก็แผ่ส่วนในอานิสงส์นี้แผ่กุศลนะคะ แผ่ความสุขนี้ให้ไปถึงทุกภพทุกภูมิที่เกี่ยวพันกับเรา เพื่อให้ท่านทั้งหลายและผู้ที่ติดตามทั้งหลายได้รับความเป็นอิสระ และได้รับความสุขจากอานิสงส์แห่งบุญและอภัยทานที่ตั้งมั่นตั้งใจจะถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยกันในครั้งนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำขอขมากรรมและการตั้งจิตอธิษฐาน ถอดถอนคู่ในอดีตชาติ ตลอดจนปลดเปลื้องวิบากกรรมในทุกภพทุกภูมินะคะ ขอให้ตั้งมั่นตั้งจิต สวดภาวนาเรื่อยๆนะคะ ขออโหสิกรรมเรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะใช้เวลาอันสั้นในการทำให้ผู้ที่ผูกพันสัญญากับเรา ที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติ แล้วเขาสามารถยุติการจองจำหรือยุติการรอคอยได้ในเวลาสั้นๆ คุณจะต้องมีบททดสอบมากมายในชีวิต แต่นั่นเป็นเหตุและผลที่ถูกต้อง และเป็นส่วนที่ทำให้คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดี ว่าสิ่งที่คุณทำจะได้รับการตอบสนองในวันหนึ่ง ขอให้คุณตั้งมั่นนะคะ แล้วเชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน นอกจากนี้แล้วนะคะ เมื่อคุณขอขมากรรมและอโหสิกรรมอธิษฐานจิต ปลดปล่อยซึ่งกันและกันแล้ว อย่าได้ผูกกรรมใหม่กับผู้ใด อย่าได้ให้คำสัตย์สัญญาการถือครองเป็นคู่ครองกันอีกกับใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม เพราะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อถึงวาระแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังขาร ความร่วงโรยเข้ามา การตายจากเกิดขึ้น สิ่งที่ตายจากเป็นเพียงรูปสังขาร เป็นเพียงรูปลักษณ์เท่านั้น แต่จิตญาณจิตแห่งการเชื่อมโยงในการผูกพันสัญญากรรมยังคงอยู่ ดังนั้นคุณล้างกรรมในอดีตคุณจากการขออโหสิกรรมให้ผ่อนผันไปแล้ว อย่าได้เริ่มสร้างกรรมใหม่ด้วยการไปบอกว่าเราจะรักใครไปจนตลอดชีวิตของเรา เราจะเป็นคู่คนคนเดียวกับคนคนนี้ไปตลอดชีวิต จะเกิดเป็นแม่ลูกกับคนคนนี้ จะเกิดเป็นสามีภรรยากับคนคนนี้ ขอให้อยู่ในความรักที่เป็นปัจจุบัน ดูแลคนรัก ลูกเพื่อนครอบครัวของเราให้ดี แต่อย่าผูกพันธสัญญา ให้ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ ความเป็นภรรยาให้ดีในการดูแลสิ่งที่เราถือครองในปัจจุบันให้สมบูรณ์ แต่อย่าผูกพันในพันธสัญญาเพิ่มเติม จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นธรรมทานอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีวิบากกรรมแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ไม่หลุดพ้นสักทีจอยอยากจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยากที่จะทำ ขอให้ตั้งมั่นให้ดีและอย่าสร้างกรรมใหม่เพิ่ม ไม่ช้าไม่นานชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน อะไรจะเป็นตัวรับประกันในคำว่าชีวิตดีขึ้น ในโลกนี้มีสิ่งเดียวที่รับประกันว่าชีวิตจะดีหรือเลวก็คือกรรมของคุณเอง ดังนั้นเมื่อคุณสร้างกรรมดีอยู่เรื่อยๆ รับประกันได้ว่ากรรมดีได้ดี กรรมชั่วได้ชั่ว เมื่อเราเป็นลูกพระ ลูกพุทธเราต้องเชื่อมั่นในความดีนะคะ จบคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหลุดพ้นจากสิ่งที่ผูกพันพันธนาการทั้งหลาย หลุดพ้นจากหนี้สินแห่งความทุกข์โศกเศร้าตรม และให้พบกับความสุขและแสงสว่างในทางธรรม นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจบจนเข้าสู่พระนิพพาน ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามในทุกๆคลิปของจอยค่ะ